ขอบคุณพระเจ้าครับ ก่อนขึ้นเวทีก็ต้องมองใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเผื่อเหยียบพลาด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ก็จะเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสคิดใคร่ครวญถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ คนที่มองไกล ก็คือคนที่มองถึงอนาคตของตัวเองใช่ไหมครับมองเห็นว่า จะทำอะไรต่อในอนาคตนะครับ และคนที่มองไกลอีกอย่างนึงก็คือคนที่สายตายาวแล้ว <laughs> นะครับผมเองก็เปลี่ยนแว่นมาแล้วนะครับก็คือมองใส่แล้วก็มองไกลได้ชัดขึ้นนะครับคือถ้าถอดนี่ก็คือ ตัวหนังสือข้างหน้านี่ก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ แต่การมองไกล มีประโยชน์ครับสำหรับชีวิตของเราเมื่อเราพูดถึงเรื่องของอนาคตเมื่อเราพูดถึงการจัดเตรียมการวางแผนแต่มีอีกคำหนึ่งที่ <coughs> อยากจะให้เรากลับมาคิดจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็คือมองใกล้ นะครับมองใกล้ๆหมายถึงมองสิ่งที่อยู่รอบตัวเราสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราแบบง่ายๆแต่บางทีเราก็อาจจะละเลยแล้วไม่ได้คิดถึงมันเท่าไหร่นักบางทีอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆเราก็รู้สึกว่า เพิกเฉยละเลยมันไปนะครับทั้งเรื่องของสิ่งของทั้งเรื่องของคนทั้งเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างนะแล้วเราคิดว่าบางทีอะไรที่ใกล้ๆเนี่ยมันเป็นเหมือนของตายนะแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะกลับมาคิดว่าการที่เรามองใกล้ก็มีคุณค่าและมีประโยชน์หลายๆอย่างจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับมองใกล้อย่างที่หนึ่งก็คือเพื่อรู้จักตัวเอง พระวจนะของพระเจ้าในข้อ 23เนี่ยนะครับบอกว่าข้าพเจ้าพิสูจน์ทั้งหมดนี้ด้วยใช้ปัญญาข้าพเจ้ากล่าวว่าข้าพเจ้าจะมีปัญญาแต่ปัญญานั้นกลับอยู่ห่างไกลจากข้าพเจ้า ผู้เขียนกำลังมองว่าสิ่งที่อยู่ไกลๆเนี่ยนะครับดูเหมือนเป็นสิ่งที่น่าค้นหาน่าแสวงหาและดูเหมือนน่าจะดีกว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ กับสิ่งที่เขามีอยู่ เขาพยายามมองไปข้างหน้ามองไปที่ไกลๆหรือที่อื่นๆหรือประเทศอื่นๆนะครับและแสวงหาสิ่งที่อยู่ไกลๆเนาะบางที เราก็คิดว่าของของเพื่อนเราหรือกับข้าวของเพื่อนเราที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยน่าจะอร่อยกว่าของเรา นะครับเราก็ไม่ค่อยมองใกล้ๆของตัวเองเราไปมองไกลมองของคนอื่นไปนะครับของเพื่อนย่อมอร่อยกว่าของเราเสมอ นะครับ เราลืมที่จะคิดถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราแต่ข้อ 25เนี่ยมีคำหนึ่งที่ผู้เขียนบอกว่าข้าพเจ้าตั้งใจหันกลับมาเรียนรู้ ตั้งใจ นะครับก็คือเมื่อมองดูสิ่งไกลๆแล้วรู้สึกว่าโอ้มันยากสำหรับตัวเขานะ มันดูเหมือนเกินมือหรือเกินอำนาจที่เขาจะไขว่คว้าแล้วก็เอามันมาได้เขาจึงหันมาแล้วก็ตั้งใจบอกว่าข้าพเจ้าตั้งใจหันกลับที่จะเรียนรู้สำรวจแสวงหาปัญญาถึงสิ่งต่างๆที่มันอยู่ใกล้ๆตัว ที่มันอยู่รอบๆตัว ที่มันจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นแทนที่จะแสวงหาสิ่งที่อยู่ไกลเกินไปที่คิดว่ามันคือสติปัญญาที่ดีเลิศ มันคือความรู้ใหม่ๆโอ๊ยประเทศเราไม่มีเลยตัวเราไม่มีเลยองค์กรเราไม่มีเลยเราไปหาเอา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 แต่จริงๆแล้ว ผู้เขียนในตอนนี้ก็บอกว่าในที่สุดแล้ว บางอย่างก็เกินที่จะเอื้อม บางอย่างก็เกินในการที่เขาจะได้มา สิ่งที่ผู้เขียนเขียนลงไปนั้นในสมัยก่อน การเดินทางก็ยากลำบาก การจะได้ความรู้ของประเทศอื่นๆมามันก็ไม่ได้เรื่องที่ง่ายการที่เราจะได้ทรัพย์สินสิ่งของหรือสินค้าจากประเทศไกลๆก็ไม่ได้มาด้วยอย่างรวดเร็วนัก ดังนั้นผู้เขียนจึงคิดถึงตัวเขาเองว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ไกลเกินไปเนี่ยบางทีมันล้ำลึกเกินในระยะเวลาอันสั้นเขาอยากจะได้ความรู้เขาอยากจะเอาความรู้ในที่ไกลๆมาใช้แต่ว่ามันก็ช้าเกินไป บางทีก็เข้าใจยากเข้าใจลำบากลำบากด้วยอะไรครับลำบากด้วยภาษาการอธิบายการสื่อสาร บางทีเราก็อยากได้ความรู้จากต่างประเทศเนาะโอ้เขาเขียนมาเป็นงานวิจัยเป็นปึกเป็นเล่มเป็นอะไรต่างๆแต่มันจำกัดอะไรครับมันจำกัดอยู่ตรงที่เราก็ไม่ค่อยรู้ภาษา เราก็อ่านไม่ค่อยออก เราก็ต้องหาคนมาแปลเราก็ต้องลงทุนต้องใช้ทรัพยากรและใช้ระยะเวลาอีก ผู้เขียนจึงบอกว่ามันยากเกินไปและช้าที่จะรอเอาความรู้เรื่องบางสิ่งบางอย่างจากประเทศอื่นๆหรือเมืองที่อยู่ไกลออกไป และก็ยากที่จะใช้เวลาอันสั้นนั้นในการทำความเข้าใจทั้งหมดในสิ่งที่เขาอยากจะรู้ แต่ตรงกันข้ามครับกลับมาดูสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็พบว่าจริงๆแล้ว บางอย่างนั้น สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนั้นกลับเป็นประโยชน์มากแล้วก็เริ่มในการที่จะเรียนรู้เสาะแสวงหาเพื่อที่จะนำสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนั้น เอามาใช้ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราก็สามารถให้ทั้งความรู้กับเราเป็นทั้งความรู้ในด้านลบและเป็นทั้งความรู้ในด้านบวก ความรู้ในด้านลบก็เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะไม่ต้องไปรู้มันมากเพื่อที่เราจะไม่ต้องไปทำตามสิ่งที่เป็นความรู้ในด้านลบนั้นเรารู้ว่ามันไม่ดีเราก็ ไม่ทำ และความรู้ในด้านบวกก็ยิ่งเป็นประโยชน์ ผู้เขียนตอนนี้บอกว่าสิ่งที่อยู่ใกล้นั้นเป็นทั้งด้านบวกและด้านลบเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์เป็นทั้งความชอบธรรมและเป็นทั้งความอธรรม แต่ทั้งหมดเนี้ยมันก็อยู่ใกล้ตัวเราเพื่อที่เราจะสามารถนำสิ่งที่ดีนั้นมาใช้ได้ ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดในสมัยก่อนในเวลาเราไปทุ่งนา นะครับเวลาไปไร่ นะพ่อแม่มักจะสอนว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่มันเป็นสมุนไพรแล้วก็สามารถใช้ได้ในทันทีทันใดเวลาเราโดนแตนต่อยเวลาเราโดนมดกัดเวลาเราโดนของมีคมบาด นะครับ แต่ผมจำได้แม่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาอยู่ที่ไร่ อยู่ที่ทุ่งนา เด็กๆเราจะชอบเล่นแบบพวกไม้ไผ่อะไรกันเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นปืนเอามาทำเป็น <laughs> ของเล่นแล้วบางทีไม้ไผ่ผิวไม้ไผ่มันก็จะบาดมือ นะครับสิ่งที่ผมจำได้แม่นก็คือ <coughs> วิธีที่จะห้ามเลือด ให้มันหายได้อย่างรวดเร็วก็คือเอาใบต้นสาบเสือมาขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็โปะลงแผล แล้วก็มันจะทำให้เลือด หยุดไหลเร็วขึ้น นี่คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว มองใกล้ตัวมองในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวแล้วก็นำมันมาเป็นประโยชน์ พื้นฐานชีวิตของเราครับจะมีหลายสิ่งหลายอย่างคือการเรียนรู้สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณธรรมจริยธรรมเบื้องต้นคุณงามความดีที่เราจะทำหรือการละเว้นในสิ่งที่ชั่วร้าย เหตุการณ์ที่ดีและร้ายที่เกิดขึ้นกับคนอื่น มันก็จะทำให้เรารู้จักตัวเราเองมากขึ้น ถ้าสิ่งนั้นไม่ดีกับคนนั้นที่เขาทำแล้วเราจะหลีกเลี่ยงอย่างไรมองใกล้ตัวเรามองดูเราว่าเหตุการณ์นั้นจะทำให้เรา เรียนรู้อะไรและนำอะไรมาใช้ได้อย่างถูกต้องบ้าง พระเยซูสอนให้เรามองตัวเอง มองใกล้ๆก่อน พระเยซูบอกว่าทำไมท่านจึงพูดกับพี่น้องของท่านว่าน้องเอ๋ยให้ฉันเขี่ยผงออกจากตาของเธอแต่ท่านกลับมองไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่าน โอ้คนหน้าซื่อใจคดจงดึงไม้ทั้งท่อนออกจากตาของท่านก่อนแล้วท่านจะเห็นได้ถนัดจึงจะเขี่ยผงออกจากตาพี่น้องของท่านได้ มองใกล้ มองที่ตัวเราก่อน มองว่าเราเป็นอย่างไรเพื่อให้เรารู้จักตัวเราเอง เรารู้จักตัวเราเองได้สไตล์การแต่งตัวของเรา การกินของเรา นิสัยใจคอของเรา เรามองดูตัวเองเพื่อจะใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้อง ในแต่ละวัน อย่างที่สองครับ การมองใกล้ก็เพื่อที่จะให้เราปลอดภัย ป้องกันภัยที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มองใกล้เพื่อป้องกันภัยพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าพบอีกสิ่งหนึ่งคือซึ่งขมขื่นยิ่งกว่าความตายคือผู้หญิงซึ่งมีใจเป็นบ่วงแร้วและตาข่ายมือของนางเป็นโซ่ตรวนคนที่พระเจ้าพอพระทัยจะหนีนางพ้นนางแต่คนบาปจะถูกผู้หญิงคนนั้นจับเอาไป สิ่งที่ผู้เขียนได้ตระหนักให้เราได้ให้เราตระหนักในครึ่งนี้ก็คือปัญญาจารย์มองว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันสร้างความเจ็บปวดให้กับคนเรานะความตายก็ใช่ จุดสิ้นสุดความ การใช้ชีวิตของเราที่มันมาถึงความเจ็บปวดเจ็บป่วยและความตายก็ใช่ แต่ปัญญาจารย์บอกว่าใครที่เกิดมาและตายจากไปนั้นคนนั้นได้พบกับความสุขที่สุดในชีวิตแล้วไม่ต้องเผชิญอะไรอีกในโลกนี้ไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดความเจ็บป่วยอีก กระนั้นก็ตาม ความตายก็ยังถูกมองว่าเป็นความขมขื่นแต่ปัญญาจารย์บอกว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่ขมขื่นยิ่งกว่าความตายคือการตกอยู่ในบ่วงหรือกับดักของสิ่งที่หลอกลวง ในที่นี้ปัญญาจารย์ยกตัวอย่างผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงทุกคน <laughs> แต่ว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าในสมัยนั้นเป็นหญิงโสเภณี นะครับ <coughs> ที่อยู่ใน ข้างทางหรืออะไรต่างๆเนาะแล้วก็ผู้ชายที่ออกไปทำสงครามออกเดินทางออกจากครอบครัวไปค้าขายนะครับผู้ชายเหล่านี้มักจะตกเป็นเหยื่อของหญิงโสเภณีที่อยู่ข้างทาง พอตกเป็นเหยื่อเสร็จปุ๊บอะไรครับทรัพย์สินสิ่งของก็จะถูกปลดออกไปหมดนะจะถูกเขาเรียกถูกปล้นแบบง่ายๆโดยที่ตัวเองไม่ได้ระวังตัว ไม่ได้ระมัดระวัง ไม่ได้มองใกล้ๆเพื่อตัวเองจะปลอดภัย ปัญญาจารย์จึงเตือนว่าสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือว่าการที่เราจะมองใกล้ๆเพื่อที่เราเองจะปลอดภัย อย่าคิดว่าบางครั้งอะไรก็ตามที่มันดูดีสวยงามสวยหรูและดูเหมือนมันน่าไว้ใจ เราต้อง คิด ให้รอบคอบ อันตรายมีอยู่รอบตัวเราเราอาจจะลืมความปลอดภัยของตัวเองถ้าเราไม่ได้เริ่มมองใกล้ๆจากสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราเราข้ามถนนเราก็ต้องมองอ๋อข้างซ้ายมาไหมข้างขวามาไหมแล้วก็ ค่อยๆเดินไป นี่คือการมองใกล้ๆแต่ถ้าเราไม่มองเป็นไงครับตามองฝั่งโน้นโอ้โหอันนี้ก็น่ากินอันนั้นก็ร้านนี้ก็อันนี้ชาบูเปิดใหม่อันนี้ก็โอ้โหเดินข้ามถนนไปเป็นไงครับไม่ทันระมัดระวัง เพราะเราลืมที่จะมองใกล้ๆสัปดาห์ที่แล้วผมไปเชียงรายครับแล้วก็ผ่านอุตรดิตถ์ตอนนี้อุตรดิตถ์เนี่ยสิ่งที่ขายกันเยอะที่สุดข้างทางก็คือ ลองกองครับ ขายกันเป็นเข่งเข่งเลยเนี่ยเข่งดึง5กิโลร้อย5กิโลร้อย นะครับ ผมก็จอดรถแล้วก็ซื้อ <coughs> โอ้ลองกองมันจะพวงสวยๆเนาะนะครับพวงสวยๆแต่ปกติเป็นคนที่ไม่ชอบลองกองที่เป็นพวงสวยๆเพราะว่า ข้างในมันแน่นๆน่ะมันชอบมีหนอนมันมีตัวแมลงมีตัวอะไรไม่รู้ผมจะชอบซื้อที่มันเป็นหลุดๆลุยๆนะครับจะได้กินง่ายๆแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเขาจะขายเป็นพวงเป็นพวงก็ซื้อใส่รถไปครับกลับไปบ้าน นะพอไปถึงบ้านเสร็จปุ๊บกินเงี้ยกิน นะครับล้างเสร็จแล้วก็กินแต่มีพวงหนึ่งครับผมก็เอามาล้างปกติทั่วไป นะพอล้างเสร็จปุ๊บก็บิด เพื่อที่จะ ให้มันเขาเรียกอะไรอะห่างๆกันบ้างจะได้บิดได้ง่ายๆพอบิดเสร็จปุ๊บนะครับ มีสิ่งหนึ่งตกมาจากพวงของลองกองปุ๊บตกไปที่พื้นผมมองเห็นโอ้โห แมงป่องครับตัวเท่านี้ ผมตกใจเลย โอ้นี่เราซื้อลองกองตั้งแต่ เอาแมงป่องขึ้นรถตั้งแต่อุตรดิตถ์ไปถึงเชียงรายนะ ลืมคิด บางครั้งสิ่งที่อยู่ใกล้เราก็เผลอเลอไปเพราะฉะนั้น เมื่อเรามองใกล้ๆตัวเรา ให้เรามองเพื่อที่เราเองจะปลอดภัย ระมัดระวังอยู่เสมอๆเปโตรครับท่านเตือนเราไว้ใน1เปโตรบทที่5ข้อ8บอกว่าจงควบคุมตัวเองจงระวังระไวให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ ระมัดระวัง รอบๆข้างให้ดีมองใกล้ๆเพื่อที่เราเองจะมีความปลอดภัย พระเยซูคริสต์พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าคนที่จะปลอดภัยคือคนที่พระเจ้าพอพระทัยไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าเกลียดคนโน้นหรือเรียกคนนี้หรือพอพระทัยไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นหมายความว่าคนที่นำวิธีการหรือคำสอนของพระเจ้ามาใช้คนนั้นจะปลอดภัย คนนั้นจะสามารถพ้นภัยในสิ่งที่ถูกกับดักและล่อลวงได้พระเยซูบอกว่าจงฉลาดเหมือนงูและอ่อนสุภาพเหมือนนกพิราบ เพื่อเราจะมองใกล้และจะมีชีวิตที่ป้องกันภัยตัวเราอย่างที่3ครับเรามองใกล้ๆเพื่อให้คิดรอบคอบ คิดให้รอบคอบครับปัญญาจารย์บอกข้อ27บอกว่าปัญญาจารย์กล่าวว่าดูเถิดข้าพเจ้าพบดังต่อไปนี้เมื่อเอาสิ่งหนึ่งมาเพิ่มเข้ากับอีกสิ่งหนึ่งจะได้ข้อสรุป นะครับคำสำคัญของข้อนี้ก็คือว่าข้าพเจ้าพบคำว่าพบเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราได้รู้เข้าใจ การรู้และเข้าใจนี้มาจากการถาม การหาคำตอบและพบคำตอบนั้นอย่างจริงจัง การเข้าใจนี้มาจากประสบการณ์ของการเรียนรู้เราแต่ละคนมีประสบการณ์ของการเรียนรู้ที่แตกต่างกันเราแสวงหาเรารวบรวมเรานำสิ่งต่างๆที่เราคิดนั้นมาสรุป เรื่องนี้จริงๆเรื่องบางเรื่องมันมาจากหลายสาเหตุ นะครับบางครั้งเราจะสรุปด้วยประโยคเดียวก็ไม่ได้เราจะสรุปด้วยเหตุการณ์สุดท้ายก็ไม่ได้เราจะสรุปเรื่องนั้นด้วยเหตุการณ์แรกก็ไม่ได้ เราคิดให้รอบคอบ จากเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้ เพื่อความเข้าใจเราอาจจะต้องตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานแต่ละช่วงเวลานำข้อมูลต่างๆมารวบรวมเข้าด้วยกันแล้วในที่สุดแล้วเราจะได้ข้อสรุปออกมาเป็นเรื่องราวที่ถูกต้องการมองใกล้เพื่อจะให้เราคิดได้อย่างรอบคอบสำหรับตัวเราเอง การพบหรือการได้รับคำตอบก็เท่ากับว่าเป็นการได้รู้ถึงสิ่งที่เราได้พยายามเสาะแสวงหาและเมื่อเราได้รับคำตอบแล้วเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้อง ในแต่ละวัน ดังนั้นเมื่อมองดูใกล้ๆ เราก็จึงค่อยๆนั่งคิดค่อยๆหาคำตอบและขอการทรงนำจากพระเจ้าเพื่อเราจะมี ทางที่มั่นคงแน่นอนในการตัดสินใจที่ถูกต้อง การคิดรอบคอบ เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์ของเรา ปกติผมเองเป็นคนที่ไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่ นะครับทำสิ่งนี้เสร็จแล้วจบมันก็จบเป็นชิ้นๆจบเป็นงานๆจบเป็นวันๆอะไรไปนะครับเราไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะส่งผลต่ออนาคต2ปี3ปีหรือ1เดือนหรืออะไรเราข้างหน้ายังไงเราไม่ได้คิด นะครับ แต่ประสบการณ์จะสอนให้เรารู้ว่าเราควรจะมองใกล้ๆตัวแล้วก็เพื่อให้เราคิดให้รอบคอบเช้านี้ผมเดินมาจากที่พัก เพื่อมาที่นี่ ฝนตก ถ้าโดยปกติแล้วผมก็โอเคฝนตกก็คือ ใช้ร่มเนาะ ใช้ร่ม นะครับ ก็แค่นั้นจบ แต่ผมกลับมาเริ่มคิดว่าเอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ถ้าร่ม ถ้ามันมาถึงโรงพยาบาลแล้ว ร่มมันเปียก แล้วเราก็ถือร่มเปียกๆเข้าโรงพยาบาล แล้วโรงพยาบาลเขาก็ลื่น แล้วถ้าเกิดคนเดินมาแล้วมองไม่เห็น คนลื่นล้มอีกเอ๊ะเราก็เป็นสาเหตุทำให้คน ลื่นล้มแล้วเนี่ยเขาทำยังไงอ่ะ ครับผมก็เริ่มคิด รอบคอบขึ้นมานิดนึงโอเคพกถุงพลาสติกมาใบหนึ่ง เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บหุบร่มแล้วก็ยัดถุงเข้าไปในถุงพลาสติก เพื่อไม่ให้มันเปียกพื้น แล้วก็ใส่ในกระเป๋า นะครับ แล้วก็คิดต่อไปอีกว่าหลังจากเทศนาจบเสร็จปุ๊บเนี่ย จะต้องซื้อของอะไรกลับบ้าน <laughs> ออกมาทีเดียว คิดให้รอบคอบ นะครับจริงๆก็ไม่ได้คิดเองหรอกครับภรรยาสั่งมาบอกให้ซื้ออะไรอะไรบ้าง แต่ก็ดีไหมครับคนใกล้ตัวเรา ช่วยเราเพื่อเราจะคิดให้รอบคอบขึ้น พี่น้องครับพระเยซูคริสต์เช่นเดียวกันพระองค์ทรงอยู่ใกล้เราและพระองค์ทรงพร้อมที่จะให้เราคิดอย่างรอบคอบเหมือนที่พระเจ้าคิด ดังนั้นพระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้อยากจะหนุนใจทุกท่านครับ ให้เราคิดสิ่งที่อยู่ใกล้เราและพระเยซูก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเสมอๆมองใกล้ๆเพื่อเรารู้จักตนเองเพื่อป้องกันภัยและเพื่อที่เราจะคิดให้รอบคอบใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันอย่างมีความสุขให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าได้บิดาสาธุการแด่พระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสารพัดสิ่งขอบคุณพระเจ้าสิ่งดีๆที่พระเจ้าโปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์หลายจะมองดูตัวเองมองใกล้ๆเพื่อข้าพระองค์หลายจะเห็นถึงพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระองค์และนำพระคำในวันนี้ใช้ในการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายได้เป็นปกติสุขจึงอธิษฐานมอบทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน พระเจ้าอวยพรครับ